สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้นะคะ เป็นวันที่หกเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ วันนี้เราก็มา ติดตั้งเครื่องหว่านข้าวที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะ เนี่ยมาดูบรรยากาศ จังหวัดนครพนมเลยค่ะเนี่ยเป็นลูกค้าที่มาดูนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็มา ติดตั้งเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะเป็น
เอาเลยก็ได้จะเอาไม่เลยก็ได้
ปีนิกรที่อยู่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะ
ตั้งได้ รถคลัตช์จะหมดเด้อ
นี่เลยจ้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รถไถคลัตช์มันจะหมด
การติดตั้งก็แบบนี้นะคะ
คลัตช์มันไม่ค่อยไปแล้วนี่
การ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะน้อย
รถเนี่ยนะคลัตช์มันจะหมดแล้วนี่
ใส่ใส่ครึ่งครึ่งถุงปุ๋ย
ครึ่งลอง
ก็ได้ค่ะ ประมาณนั้น เอาหมดเลยก็ได้ เราจะติดตั้งเป็นแบบนี้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ การเดินสายไฟก็ประมาณนี้ อันนี้สายไฟสีดำก็จะเดินไปติดกับ มอเตอร์กับเครื่องหว่านข้าวนะคะ สีแดงก็จะไปใส่กับสตาร์ทไดสตาร์ทรถนะคะ กล้องดิจิตอลเราก็ติด
เนี่ยมันแค่
อยู่ตรงนี้นะคะ
สมมติว่าคันนามันอยู่อย่างนี้เนาะเออ มันก็
อ้าวดูดู โทษเลย
คือเลย
เออ เอาเครื่องนึงเหรอ
เทข้าวแล้วกำลังจะทดลอง
โอ้พอแล้วบ่เอาไปคอนเครื่องแล้วเนี่ย
พอค่ะครึ่งปุ๋ยพอ ครึ่งปุ๋ย
เขาเจ้า
เออ
โอ้เอาคอมันไม่ได้ไปว่าทางเขามัน
เนี่ย นี่เป็นข้างในตัวถังนะคะ ดู ข้าวที่ไม่ได้คัดนะคะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่เป็น
มันสิลงอยู่บ่บัดนี้ยามแล้วนี่
เศษฟางจะลองลองดูค่ะว่ามันจะลงไหม
เออถ้าบ่ลงได้ปัดเข้าคนนี้
เดี๋ยวดูก่อน ค่ะ ขอปิดก่อนนะ
ยาเขา
โอเค
ต้องปัดตะแกรงไม่ใช่เหรอปัดตะแกรงมานะ
ไปไปฟัง กะเขา บอกการใช้งานเลยค่ะ เนี่ย
มันก็ยังปัดปัด
การติดตั้งประมาณนี้ ตัวถังจะใส่ข้าวเจ็ดสิบห้ากิโลนะคะ เมื่อกี้ก็ให้ดูในตัวถังไปแล้ว
สมมติว่ามันอยู่อย่างนี้เรา มา
อันนี้ก็
ที่แรกเราก็เปิด
จะมาแนะนำการใช้งานนะคะ
เปิดกุญแจถ้าถ้าจอมันไม่ขึ้นเปิดไปจอไม่ขึ้นฟิวอยู่ข้างในมีฟิวอยู่ข้างใน
ค่ะ นั้น
ท้ายน็อตออก ก็เปิดเอาฟิวใส่ฟิวสำรองอยู่ในนี่มี
มี
ครับ
ครับ
ทีนี้พอเปิดแล้วก็เปิดจานหมุนก่อนทีแรก
ข้างขัวเนาะ
จานเวียงเวียงก็คือเวียงใกล้กับเวียงไกลจากหนึ่งถึงร้อย
อ๋อ
เนี่ย
อืม
จากมีหนึ่งถึงร้อยหน่อยถ้าร้อยหนึ่งมันจะไปไกลมากเลย แล้ว เราเปิดเราก็เร่งปุ๊บ เอ่อเอาหน้ารถก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยเอา ไปยี่สิบห้าถึงสามสิบยี่สิบห้าพอแค่นี้
อ๋อ
ข้าวก็หนึ่งถึงร้อยเหมือนกันทีนี้ปล่อยข้าวปล่อยข้าวเราก็เร่งก่อนค่อยกลับมาถ้า
โอ้
ถ้าเอาหนาเอาบางขนาดไหนแถวนี้เขาเอาไรละถังบ่
เลย เลยแล้วสอบ
ไร
รายละศพก็สามสิบห้ากิโลประมาณนั้น
ไร ไรละกระสอบก็เท่ากับไรละถังหน่อยๆเนี่ย
ทางเหรอ
ครับก็อยู่ประมาณสามสิบห้า
อืมสามสิบห้าถึงสี่สิบหมุน
ลองลองดูตั้ง
ไม่เร่งเร่งเลขที่สามสิบห้า
ไปประมาณ
เลขสามสิบห้าลองดู
ครับ เวลาเร่งเร่งอย่างนี้ได้เร่งปุ๊บแล้วก็ค่อยลดลง
โอ้
อ่าแล้วก็ตัวตัว stop อยู่นี่ครับ เวลาหยุดหยุดแค่นี้
โอ้
ครับ เห็นไหม
ประมาณนั้นค่ะ
จุดจอบเลยเนาะ
ครับเวลาเปิดก็แค่นี้
เมื่อกี้ ช่างเขาตั้งอยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไปดูข้างหน้านะคะว่าข้างหน้ามันจะกระจายแบบไหนนะคะ
มันก็สามสิบห้าเหมือนเดิมเห็นไหม
ถ้าถ้าถ้าที่เรามันมันมันเสมอไปเป็นอย่างนี้
เสมอกว่าคนครับ
แม่น
ทีแรกเรา
เนี่ยนะคะ
ที่ระยะ
มันออกทุก
ประมาณนี้
นี้แหละ
เม็ดมันเท่ากันเลย
แม่นเสมอก็คุณ
ข้างหน้าก็เท่าเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เวลาเราเปิด
มันจะกระจายประมาณนี้นะคะ
ถ้าที่ห้าอยู่บางทีก็
เราจะเอากว้างกว่าผ่านหน้ารถไถก็ได้เอาไกลก็ได้
แล่นไปก็ก้อนเลยที่ห้า
ครับเรา
นะคะเอา
เออแล้วมัน
เรายังไม่ต้อง
พอดีก็ได้
ก็หัวจัก
ลงตัว
นะคะ
กันนี่
หลังก็ได้เราแล่นไปหน่อยนึง
ดูความกระจายของข้าวนะคะ
เออแล้วเบิ่ง
รัศมีความกระจาย
ถ้าถ้าเราอยากหนาเราก็เร่ง
มันจะกว้าง
แล้วเขาก็
อีกครับ
อยู่ที่สี่ถึง
ฟ้าปั้นบัวเขาก็
เร่งหนามันก็หนา
เอ่อ
ฟ้าปั้นเหมือน
ขึ้นครับ
สองถึงสี่เมตรนะคะเอาหนา
หน้ามันก็หนา
เออ
เอาบางก็ขึ้นอยู่กับที่เราปรับหน้าจอนะคะ
ครับ ได้ครับ เนี่ย
เพราะว่าว่างสามสิบมันก็พอดีแล้ว
ประมาณสามสิบพอดี
ข้าวก็ไม่ต้องคัดไม่ต้องเป่า
เออ
อืมมันออกเมื่อกี้หนูให้ดูแล้วว่า
แล้วนี่ ไม่ลง
เนี่ยเนี่ยมันจะวางจากนามาตรงนี้พอดีเลย
เออมันจะออกไหมแต่มันก็ออกนี่เห็นไหมนี่มันออกมาแล้ว
มันออกทุกเม็ดเลยเท่ากันหมดเห็นไหม
อันนี้ก็อยู่มองเก้ามันก็หนา
นี่มาดู
ค่ะ
เห็นมัน
ตรงนี้ครับ
เออก็มันเป็นโอ้โหเนาะ
ทุกเม็ดมันจะเท่ากันเลย
แต่ละพื้นที่ก็
ทำอยู่มองเก้าของบริการ
เขาต้องวิ่งรอบหนึ่งก่อน
การหว่านข้าวชอบความหนาความบางไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ก็แล้วแต่ครับ รอบแรกเราจะเอาตรง
แล้วแต่เรา
กลางครึ่ง
ข้างหน้าหนาๆเราก็เร่งขึ้นก่อนรอบหลังก็บางลงหน่อยนึงก็ได้
เราจะมีว่างกลางครึ่งเนาะ
ค่ะ
เผื่อเผื่อไว้
นี่ประมาณ
เนี่ยมันจะ
เพื่อไว้มาเข้า
นี้เลย
เท่ากันทุกเม็ดเลย
บริการอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนาะ
เครื่องหว่านข้าวซิ่งสอสุพัฒน์การช่างนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่สี่แยก
เราเอาเล็กลงแคบลงแบบนี้ก็ได้ครับ
ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็บ้านเขาไปไปบ้านนี่แล้วมัน
โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ดสองหนึ่ง
มันก็
เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สอง นะคะ ทางร้านยินดีแนะนำแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าทั่วไทยนะคะ ขอให้ลูกค้าโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนได้จ้า
ไม่ถึงรอบก็ได้เราไปแค่นี้ ไปหน่อยเดียวแล้วก็ stop ไว้
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณลูกค้า
เนี่ยเราก็ stop ตรงนี้มัน stop ได้
ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะที่ได้ติดต่อมานะคะ
ครับเราก็ถอยขึ้นมาแล้วก็ปั่นใหม่
ปั้นเลยแหละบ้านนี้ก็ไปฮอดมองมีข้าวก็เปิดแล้วก็
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยง่าย